สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกมนมช็อกโกค่ะ โอเค วันนี้เราจะมาเป็นนมทั้งหลายที่เกมจะสุ่มมาให้ว่าจะเป็นช็อกโกหรือว่า หรือว่านมธรรมดา นมวัวที่สามารถเพิ่มความสูงได้และนมช็อกโกแลตที่สามารถทำให้อ้วนได้ โอเคค่ะ ไปกันใหญ่ละ โอเค ตัวละคร ตัวละครเพียบเหมือนเดิมนะคะ เราจะใช้ตัวที่เราใช้เป็นปกตินะ ก็คือตัวล่องหนตัวนี้ แต่เราก็เบื่อแล้วเหมือนกันอะ เราเป็นตัวมองทะลุแล้วกันนะ โอเคค่ะ เริ่มเลยทั่วไป โอเค โหลดปุ๊บเข้าเลยอะ คงจะไม่เป็นเหมือนตอนนั้นแล้วนะ คือแบบ กระโดดข้ามตรงนั้นไม่ได้ เออมีคนเคยบอกว่าห้ามกระโดดกลางอากาศนะคะ ถ้าเกิดกระโดดกลางอากาศเนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้
กลางอากาศ
เออ นั่นไงกระโดดอากาศแล้วมันอากาศ กระโดดกลางอากาศแล้วมันขึ้นไม่ได้จริงๆด้วย โอเคงั้นเราลองกระโดดบนพื้น ต่อค่ะต่อต่อต่อ
ถ้าไม่ได้พี่ช่วยก็ได้นะจ๊ะเด็กน้อย
ไม่เป็นไร ทางนี้ใช่ไหมแล้วกระโดดอย่างนี้แล้วก็เดินหน้า
ถ้าไม่ได้พี่ ถ้ายังไม่ได้พี่ยังไม่ได้อีกรอบเนี้ยพี่ขอชามให้หน่อยนะ
ดีได้แล
นี่ได้แล้้
ว
ว
โอ้โหมีช็อกโกนอนตายตรงนี้ช่วยยิงกันแล้วกัน โอเคค่ะ
จะมองทะลุดิอยากรู้ว่าข้างหลังมีอะไร
ตรงนี้นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวนมมันก็รินหลุดมาเองแหละ ถ้าเกิดรู้ว่าเป็นด่านนี้คนควรที่จะเอาเอ่ม ตัวล่องหนไม้เนี่ยจะได้ล่องหนไปด้วยปั๊มนมไปด้วย จริงปะเออหือมันมามันมา มาปั๊มนมด้วยกันเพราะว่า เออตาย ตายนะคะตาย
ก็ไปปั๊มนมดิ
เราจะไปปั๊มข้างหลังเอ้า
ปั๊มตรงไหนก็ได้มันก็ได้
มาจากไหนอือหือ
บอกแล้วว่าปั๊มตรงไหนก็ได้
ตัวล่องหนเลยค่ะตัวล่องหนเลย ล่องหนไปด้วยปั๊มไปด้วยอย่างนั้นนะดี
ยังไม่ได้ใช้จะยังไม่ได้ใช้ชนะแล้วเก้าเก้าแล้วไม่ต้องใช้แล้ว
อ่ะใช่ งั้นลองไปบุกดูสักแป๊บนึงเดี๋ยวเขา
ไม่อะไปใช้เถอะหยิบมาแล้วก็ต้องใช้ดิ ชนะแล้ว
ยัง
ยัง
โอเคค่ะทีนี้กระโดดได้กระโดดได้ นี่ไงโดนแย่งที่มาก็เลยไปไม่ได้ ล่องหนสิล่องหน เอาล่องหนแล้วนี่
ก็มาโดนยิงตอนล่องหนไง
อ๋อ โอเคค่ะ
โล่ดิโล่
โล่เหรอ โล่อย่างเงี้ยเหรอ โอเค มีคนแนะนำให้ใช้โล่นะคะ ทำไมนม ทำไมนมของฝั่งสีขาวเนี่ย ไม่ขึ้นเลยทั้งที่มีอยู่แค่นิดเดียวอันเดียวเอง ต่อนะคะ ต่อ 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 ถ้าเกิดเขาไม่ยอมทำเราทำเองได้ เออ เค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  ตัวนี้แหละค่ะดีแล้ว มีคนแนะนำมานะ ต่อจะต่อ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  เมื่อกี้เราขอโทษด้วยนะคะ เราลืมกระโดด เออ ทีนี้ต้องได้นะจ๊ะ นี่ของโชโกแปดแล้ว โชโกอีกแค่สองอันนี้ โอเคมา เดี๋ยวช่วยปั๊มช่วยปั๊ม หนีไปด้วยปั๊มไปด้วย เฮ้ย เอา ตัวล่องหนสิครับ ต้องตัวล่องหนแล้วทีนี้ โชโกวิน เฮ้ยอะไรอีกแค่นิดเดียวเองนะเนี่ย อ้าว ทุกคนดูสิ เราจับไม่ได้นะคะว่าใครเป็น เอ็ม วี พี เพราะว่าปืนเหมือนกันตัวละครเหมือนกันแล้วก็เลยไม่รู้นะ เฮ้ยอะไรอะมิว มิวอะไรเนี่ยมิว เฮ้ยเราไม่ชอบด่านเนี้ย ด่านนี้เป็นด่านเขาวงกต ด่านเขาวงกตอย่างนี้ไม่ควรที่จะใช้ตัวนี้นะคะ แต่ก็ยิงยิงไปเถอะอือ โอเค เออ ยิงเข้าไปยิง โอ้โห โอเคค่ะ ด่านนี้ควรที่จะใช้ตัวมองทะลุนะ จะได้ จะได้มองได้ว่าตรง เอ่อ ตรงกำแพงเนี่ย มีคนอยู่ตรงไหนบ้างอะไรยังไงนะคะ โอเค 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 คนเดิมจากคนเดิม อื้อ เออ เราไม่ชอบด่านนี้เราขอเปลี่ยนด่านได้ไหมคะ เราขออนุญาตเปลี่ยนด่านนะ โอเค
อะไรจบแล้วเหรอ
อะไรจบอะไร
ก็เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงน้องพูดว่า ก็จบไปแล้วไม่ใช่เหรอ
จบกันไปแล้วอะไรหมายถึงว่า ขอออกจากด่านนี้เพราะว่าด่านนี้มันไม่สนุก เกเล่นต่อเลยค่ะ เล่นต่อเลย เอ้า น้องไม่ชอบด่านนี้
นี่เฮียทำอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
เออ เล่นไปเถอะ เล่นเล่นไป เฮ้ย ไม่มีใครอยู่ หรือเปล่า นี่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  อือหือ เอาทำไมฉันไปไม่ได้ โอเค ไปได้แล้ว ไปได้แล้ว เรียกเลยค่ะ อยู่ตรงไหนบ้าง โอเค สีดำส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งนู้นนะ นี่ไง อือ โอ้โห คนเดิมอีกแล้วค่ะที่ค่ะ โอเค ไม่รู้ว่าด่านนี้เนี่ยมันเพิ่มนมยังไงนะคะ แต่เราก็ยิงยิงฝั่งตรงข้ามไปเถอะ ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าเก็บนมยังไงก็นะ เออ คนเดิม คนเดิม คนเดิมจะล้างแค้น คนที่เขาตั้งชื่อว่าร้านไอทีคนนี้ค่ะจะล้างแค้น เฮ้ยทำไมทำอื้อหือเขาเป็นคนไหนเนี่ย คนจีนปะ ธงชาติแบบนี้คนจีนหรือเปล่า ไม่รู้นะคะ ถ้าเกิดบอกผิดก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้รับรู้เรื่องธงชาติเท่าไหร่เลย จริงๆก็เรียนมาแล้วแต่จำไม่ได้นะ <laughs> คนนี้คนนี้ร้านไอทีอีกแล้ว เอ้า เขา เขาเรียก เอ็ม วี พี แน่นอน คนนี้เขาเขาฆ่าตลอดตลอดเลย ต่อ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  ไปเลยค่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย ร้านไอทีฉันจะฆ่าแก นั่นไงร้านไอทีไปละ เออ เอา โอเคตาย ตายอีกแล้วค่ะ ทีนี้ไม่ใช่คนเดิมฆ่าแล้วนะ เออโอเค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  ฝั่งสีดำฝั่งสีดำ ร้านไอทีจะเอาร้านไอที เอาร้านไอทีไม่ยอมเอาไอคนที่เขาฆ่าอะ <sighs> ยังคงใช้ตัวเดิมนะคะ ด่านนี้ใช้ได้อยู่แค่ตัวเดียว พี่สีน้ำตาลนะเอ้า คุณค่าเพื่อนฉันร้านไอที ฉันจะเอาแกร้านไอที อ่ะหือ โดนคนนั้นฆ่าอีกแล้ว เขาจะเป็นอะไรกับเรามากไหมเนี่ย สงสัยเพราะว่าเราฆ่าร้านไอทีเพื่อนเขา เป็นเพื่อนกันหรือเปล่า แต่พอเราฆ่าร้านไอทีทีไรเขาฆ่าเราทุกทีเลย ร้านไอที วิเอ็กเอ็ก เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนกัน เพราะว่าอยู่คนละประเทศเลย ร้านไอทีจะฆ่าเกย์
ปรากฏว่าโดนคนนั้น
ร้านไอทีจะฆ่าเกย์ ร้านไอทีฉันจะฆ่าแก โอเค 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 เลือกแล้วมา เออหือ เกิดมาอยู่ติดติด คนนี้ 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 คนนี้เขามีหลังมันชีส อ้าว หลังชีสหายไปไหน เออ ตายเลยค่ะ ร้านไอที แกต้องตาย ร้านไอที โอเค อืม นี่ยิงศพเลยยิงศพ เกิดใหม่กันหรือยังจ้าร้านไอที ยิงตายกันร้านไอทีแล้วก็คนนี้ What เราตายได้ยังไง เคต่อค่ะต่อต่อต่อ ไปหาไปหาคนที่เขา ร้านไอทีเกิดใหม่ยังโอเคร้านไอทีเกิดใหม่แล้ว นี่แน่ แอบเหรอแอบ นี่คุณอยากกระพริบได้ไหมคุณคุณคุณคนเพิ่งเกิดใหม่ คุณหลังชีส เคหลังชีสตายนะคะ อืมคนนั้นคนนั้นคนนั้น เราเป็นเลวคนมากไม่ได้สงสัยตัวเองเหมือนกันนะ เอ้า ไม่เป็นไรค่ะ แต่ตอนนี้เรากำลังชนะ Milk win yes Milk win เลยค่ะ Milk win เราเป็น เอ็ม วี พี ระดับสองอีกแล้วนะคะ
ขอเล่นบ้าง
เล่นบ้างหรอคะโอเค เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยฟานาเซียเกมเมอร์เล่นเลยรอโหลดแบบนะ
ได้
ครั้งนี้จะเป็นฝีมือการเล่นของฟานาเซียเกมเมอร์นะคะ
คอนเทนเนอร์
คอนเทนเนอร์เอ้ยคอนเทนเนอร์อยากเล่นเนาะ เล่นไปเถอะ คอนเทนเนอร์ใช้อันนี้ใช้ตัวละครนี้ดีอยู่แล้วนะคะ ไปตรงนั้นแล้วก็โยนระเบิดเลยฟานาเซียเกมเมอร์ อือโยน โยน โยนระเบิดไปอย่างเดียว เฮ้ย เฮ้ย
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนว่าทำไม เออไม่ใช่ทำไมถึงใช้ตัวฮิวล่ะตัวฮิวมันเป็นผลประโยชน์ให้คนอื่นไม่ใช่ผลประโยชน์ให้เราเลยนะ
พี่
โอเคใช้ตัวล่องหนใช่ไหมจะได้ล่องหนยิงตรงนั้นได้ใช่ปะ มีระเบิดมีระเบิดเฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น ลบเลยค่ะลบลบลบ ล่องหนล่องหนแล้วก็ออกไปยิง โอเคการล่องหนหายแล้วนะคะแล้วก็ย้อนกลับมาที่เดิมอ้าว อ๋อที่เดิมที่เดิมที่เดิม เรายังคงไปซุ่มยิงต่อหรือเปล่า ไม่ซุ่มแล้วหรอฟานาเซีย แล้วต่อไปยิงคนนั้น คือด่านเมื่อกี้ เราฆ่าไปแค่คนที่ชื่อว่าร้านไอทีอย่างเดียว <laughs> ว่าเขาฆ่าเราบ่อยมาก ขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดของด่านนี้เลย ไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนั้น มุมมุมอะมุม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 ฝั่งสีฟ้าข้างอะนั่นแหละ เออ นั่นแหละ ที่ฉันต้องการ
ดีตรงไหนอะ
ดี คนเล็กไม่ถึงไง
ใช่เหรอ
อืม
ฮะ
อ้าว อ๋อ เขาอยู่แถวๆเรา
ไปเลยไม่เล่นแล้ว
อะไร โอเค ถ้าเราเล่นนะคะ แล้วก็จะเป็นสายซุ่มยิง แล้วก็ใช้ตัวละครตัวนี้เหมือนเดิมเลย เออ อือ กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไป อืชอะอืชอะหืออืชอือสามสองหนึ่งอายา โอเค ขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นแล้ว สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดโอ้โหสิบเอ็ดเท่าออกไปอีกได้ไหมเนี่ย โอเค ออกไป ออกได้ เออ ยิง คุณหลังชีส คุณหลังชีสอีกแล้วเหรอ คนกลุ่มเดียวกันไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีระเบิด มีระเบิด อ้าว เฮ้ย คนเดียวที่จะฆ่าแก มีร้านไอทีด้วยหรือเปล่าฮะ โอเค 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 โอเคค่ะ โอเค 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 เราจะไม่ดราม่าแล้วนะ เข้าไปข้างๆเราอยู่แถวๆนี้แน่เลย ลบก่อนลบก่อนลบก่อน มีศพของตัวเราตายอยู่สองตัวนะคะ เพราะว่าเราตายตรงนี้สองรอบ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้มีแต่ศึก ศึกทั้งนั้น ออกมาสิออกมา ถ้าแน่จริงอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยคนเดิม เขาซุ่มยิงอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาแปลว่าเขารู้ว่าเราจะต้องอยู่ตรงนั้นตลอดแน่เลย ถ้าเราจะต้องเปลี่ยนทิศบ้างบ้างนะคะ โอเค เราไปซุ่มทางโน้นแซ เมลวิน โอเค เราได้เป็น เอ็ม วี พี หรือเปล่า เราเป็น เอ็ม วี พี ระดับสองนะคะ นี่ตรงนี้ โอเคค่ะ รอโหลดเจ็ดหกห้าสี่สามสองเราไม่เล่นแล้วนะคะ โอเค เราออกเลย ก็จบไปแล้วนะคะ สนุกกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ บ๊ายบาย